กับสวัสดีทุกๆคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในเกม BleachBraveSouls นะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวนะครับตัวละครอย่างยามาโตะเกนริวไซชิเงคุนินะครับเป็นในเวอร์ชั่นบังไคนะครับที่มาจากสงครามเลือดพันปีนะครับซึ่งบังไคนี้จะเป็นบังไคตะวันออกนะครับอ่าเป็นโคลาเวอร์ชั่นกับตัวสีเขียวนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ เก่ากว่านะครับยามาโตะเวอร์ชั่นบังไคในเวอร์ชันนี้นะครับมาช่วงเกมฉลองครบรอบสี่ปีนะครับการมาครั้งแรกของเขาเนี่ยมาต่อจากตู้ฉลองครบรอบสี่ปีนะครับต่อตู้อิจิโกะคู่นะครับที่เป็นอิจิโกะร่างมีเขานะครับที่สู้กับอุนคิโอล่าแล้วก็อิจิโกะร่างมุงเงสึนะครับก็ตู้สงครามเลือดพันปีเนี่ยจะมาต่อกันเลยนะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวเขากันนะครับก่อนอื่นเลยเราไปดูในเรื่องของข้อมูลตัวละครเขาก่อนนะครับ ยามาโตะเกนริวไซนะครับเป็นตัวละครเผ่ายมทูตแล้วก็หัวหน้าหน่วยนะครับเหมือนอย่างปกติที่เคยเป็นเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวละครสีฟ้านะครับอ่าแล้วก็เป็นตัวละครตีระยะประชิดนะครับหรือว่าตีสีแดงนะครับ เป็นตัวละครสาย เอส พี นะครับหรือว่าสาย skill นะครับ แล้วก็เขาเป็นผู้สังหารฮอนโลนะครับเขาจะตีฮอนโลแรงขึ้นถ้าไม่ตายของเขาเนี่ยทำให้อีกฝ่ายติดไฟเผาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเว้นแต่ว่าอีกฝ่ายกันสถานะไฟเผานะครับถึงจะไม่ติด คัมภีร์แนะนำนะครับก็ตามที่บอกไปว่าเขาเป็นตัวละครสาย เอส พี อันแรกกับอันสุดท้ายให้เอาเป็นบวก เอส พี นะครับเขาจะได้แรงมากเลยนะครับส่วนอันที่สองอันที่สามเนี่ยก็แล้วแต่เลยครับแต่อันที่สองผมแนะนำให้เอาเป็นคินิคอนนะครับเขาจะได้แรงสุดๆในสาย เอส พี หรือใครอยากเล่นสายไฮบริดก็เอาเป็น เอ ที เค ไปก็ได้นะครับแต่ว่าตามที่เคยบอกไป ถ้าเอาเป็น เอ ที เค เนี่ยต้อง ต้องฟาร์มมาเยอะนิดนึงนะครับต้องบวกให้เขา สูงๆหน่อยไม่นั้นถ้าเกิด เอ ที เค เขาขี้เหร่นะครับมันจะไม่คุ้มกับสายไฮบริดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากเล่นแบบง่ายๆก็เอาเป็นคิริคอนไปก่อนก็ได้นะครับ ส่วนลด cooldown นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือลิงก์ของเขานะครับลด cooldown skill นะครับ อุปกรณ์ที่ผมแนะนำนะผมแนะนำให้เป็นบวกสายพลังกดดันวิญญาณให้หมดเลยนะครับเพราะว่าผมเล่นเป็นสายพลังกดดันวิญญาณนะครับใครที่เล่นเป็นสายพลังกดกดดันวิญญาณแบบผมนะครับสาย เอส พี เนี่ยให้เอาเป็นบวกพลังกดดันวิญญาณให้หมดเลยใครจะเปลี่ยนจากที่บวกไม้ตายเป็น ป้ายรองหัวหน้าหน่วยก็ได้นะครับไอ้นั้นจะบวกท่า skill นะครับจะบวกท่า skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันที่สองเนี่ยเอาเป็นบวก เอส พี ไปนะครับจะได้แรงๆขึ้นนะครับ ส่วนลิงก์นะครับผมก็จะเป็นลด cooldown นะครับเพื่อให้เขารี skill ได้ไวๆนะครับ ส่วนคุณสมบัติท่าโจมตีของเขาเนี่ยหนึ่ง สอง สามนะครับ skill หนึ่ง สอง สามแล้วก็โจมตีปกติ จะมีโอกาสนะครับโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดไฟเผานะครับติดไฟลวกได้ส่วนถ้าไม่ตายก็ตามที่บอกไปอีกฝ่ายติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ability ของยามาโตะนะครับจะมีเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพิ่ม ไอ้นี้ไม่เกี่ยวนะครับขอโทษทีครับไอ้นี้เป็น ของที่ผมใส่นะครับไอ้เนี้ยไอ้ที่บวกถ้าไม่ตายเนี่ยเป็นของที่ผมใส่ แล้วก็ ability ของเขานะครับจะไม่มีติดแข็งนะครับคือเขาจะไม่ติดสถานะน้ำแข็งแล้วก็จะไม่ติดสถานะไฟลวกด้วยนะครับเขาไม่ติดทั้งสองสถานะนะครับ เพิ่ม hit skill นะครับแล้วก็เพิ่มเวลาติดสถานะผิดปกตินะครับถ้าเกิดอีกฝ่ายติดไฟลวกเนี่ยติดเพิ่มไปอีกสองวินะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายจะเป็นเพิ่มหลบฉุกเฉินนะครับก็ ability ดูก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีพวกพวกเพิ่มความกว้างนะครับแต่ยังมี การสถานะแล้วก็เพิ่ม hit skill มาให้ด้วยนะครับก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับมีการสถานะนะครับเพราะว่าบางทีเราเจอติดแช่แข็งน่ารำคาญนะครับถ้าเกิดติดแช่แข็งพวกสาย skill เนี่ยถ้าเกิดเลือดน้อยๆติดแช่แข็งเนี่ยโอกาสตายแทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในเรื่องของ gameplay ของยามาโตะกันนะครับผมจะไปลงในเรื่องของดันน้ำหอมนะครับ ยามาโตะตัวนี้นะครับครั้งแรกหลายคนคิดว่าน่าจะเป็นสาย พี วี พี แต่พอออกมาจริงๆดันเป็นสาย พี วี อี นะครับอย่าว่าแต่ตัวนี้เลยครับไอ้นี้เป็นทิศตะวันออกนะครับแล้วก็ทิศตะวันตกนะครับไอ้ตัวสีเขียวนะตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่เป็นร่างไฟไหม้นะครับไอ้ตัวนั้นก็เป็นสาย พี วี อี เหมือนกันนะครับก็เหนือความคาดหมาย ของแต่ละคนนะครับแต่ละคนก็หลายคนคาดหวังว่าจะเป็นตัวละคร พี วี พี แต่ผลสุดท้ายก็เป็น พี วี อี ทั้งสองตัวเลยนะครับ ก็มาดูความเก่งของเขากันนะครับ ยามาโตะตัวนี้ก็ ไอ ดี เก่าผมก็เลิกเล่นไปเพราะว่าเปิดไม่ได้ ตู้นี้นะครับเปิดเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักตัวเลยนะครับตัวนี้ก็เลยไม่เล่นไปเลยนะครับเลิกเล่นไปเลยเพชรเหลือน้อยด้วยนะครับตอนนั้น นี่คือท่าหนึ่งของเขานะครับ นี่คือท่าสองนะครับ ดูใหม่นะครับ ฟันไปข้างหน้านะครับเป็นคลื่นนะครับ ส่วนท่าสองก็ นี่ ไกลอยู่นะครับ ท่าเขาเนี่ยเห็นไหม ความไกลใช้ได้อยู่นะครับ นี่ อ่าเขาไม่ติดไฟไหม้นะครับยืนแช่ได้เลยนี่ท่าสองนะครับกว้างอยู่นะครับใช้ได้อยู่ส่วนท่าสาม ทั้งจอนะครับ ท่าหนึ่ง ใช้ได้เลยครับสำหรับยามาโตะเกนริวไซนะครับผมมองว่าเก่งอยู่นะครับสำหรับยามาโตะ นี่เก่งเลยนะครับ ไม่ถึงกับเก่งมากแต่ก็พอเก่งอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ชี้เมื่อกี้ท่าสองนะครับชี้มาทางนี้นะครับแต่ข้างๆโดนหมดเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็น skill ที่ ใช้ได้เลยนะครับท่าสองเขาดีเลยนะครับเพราะว่าความไกลเนี่ย ความกว้างเนี่ย โอเคเลยความไกลก็เหมือนกันนะครับโอเคเหมือนกันนะครับ ส่วนท่าสามก็ปกตินะครับโดนทั้งจออยู่แล้วนะครับ ก็ผมก็ต้องไปเพิ่มในเรื่องของความแรงนะเพราะว่าของผมยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับเลย ทำให้ไม่ฮิตเดียวตายนะครับถ้าใครมีเรื่องของคัมภีร์น้ำหอมอะไรพวกนี้มาเกี่ยวเนี่ยจะทำให้ตัวนี้เก่งขึ้นมากเลยนะสำหรับยามาโตะ ผมมองว่าเป็นตัวละครที่ยังไม่ถึงกับเก่ามากนะเพราะว่าออกมาได้ปีกว่าๆเนาะ แต่ก็ความเก่งเนี่ยผมยังมองว่ายังสู้ตัวละครยุคนี้ได้อยู่นะครับสำหรับยามาโตะนะครับ ความเก่งนี่ ยังเก่งอยู่นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ความกว้างความไกลใช้ได้นะครับ แล้วก็เล่นง่ายด้วยนะครับสำหรับยามาโตะนะครับใครที่ ลงดันนะครับลงดันน้ำหงน้ำหอมกับเพื่อนอะไรพวกเนี้ยคืออยู่ปล่อย skill เฉยๆยังได้เลยนะครับเพราะว่า skill เขาเนี่ยไม่ต้องเข้าไปใกล้ๆเอาตัวไปเสี่ยงก็ได้นะครับตัวเขา ไกลมากเห็นไหม นี่ใช้ได้เลย เฮ้ยพิษนี่เรายังติดอยู่ นี่ทำให้ตายก็โอ้ ไอ้นี้ผมเพิ่งรู้นะครับว่ามีวงแบบนี้ด้วยนะครับไอ้นี้เมื่อกี้ไอ้เพิ่งรู้เมื่อกี้เลยนะครับคือผมไม่ทราบเลยนะว่าจะมีวงแบบเมื่อกี้ด้วยนะครับ เออ เดี๋ยวเรามาดูความแรงถ้าไม่ตายเขากันนะครับ
屍殿、しばし戦の優越をくれてやる。眼下の立ち南、赤十万億死大東寺。
โอ้ ถ้าไม่ตายเขาเนี่ยไอไฟเนี่ยมันจะโจมตีเป็นฮิตรัวๆเลยนะครับทำให้
人間たちの抜いた悔しさが足りぬと知れ。
อีกฝ่ายเนี่ยโดนเหมือนโดนสกัดนะครับเออ ใช้ได้เลยนะสำหรับยามาโตะนะครับผมมองว่า เป็นอีกตัวนะครับที่เก่งนะครับยังเก่งอยู่นะครับสำหรับยามาโตะเนี่ยใครที่ ไม่มีชิบะไคเอ็นนะครับพ่ออิจิโกะสมัยหนุ่มๆเนี่ยใช้ยามาโตะแทนก็ได้นะครับผมว่าเก่งเหมือนกันนะครับ อ่าชิบะนี่ก็ แต่ชิบะไคเอ็นมันดูเก่งกว่านะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวใหม่กว่าด้วยนะครับแล้วก็ทำออกแบบมาคล้ายๆกันนะครับไคเอ็นนี่ก็ ขอโทษนะครับขอโทษขอโทษไม่ใช่ชิบะไคเอ็นนะครับชิบะอิชินนะครับพ่ออิจิโกะนะครับไคเอ็นมัน คนละตัวนะครับอิชินนะครับไอตัวสีฟ้านะครับ คือมันออกแบบมาคล้ายๆกับยามาโตะนะครับเพราะว่าเป็นสีฟ้าเหมือนกันสังหาร Hollow เหมือนกันนะครับแถมสถานะไฟไหม้เหมือนกันด้วยนะครับแต่ไม้ตายยามาโตะเนี่ยผมมองว่าดีกว่านะไม้ตายเขาดู ดู work มากเลยมีอะไรหมุนๆด้วยนะครับอ่าแต่คือใครไม่มีตัวนั้นลองมาใช้ตัวนี้ก็ได้หรือใครอยากเปลี่ยนอารมณ์นะครับอยาก กลับมาใช้ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันผมรับรองครับว่า ยังเก่งอยู่นะครับสำหรับยามาโตะเกนริวไซนะครับก็ใครที่ปลดคัมภีร์ปลดน้ำหอมให้เขาด้วยเนี่ยผมว่า จะรุนแรงมากเลยนะสำหรับยามาโตะเกนริวไซนะครับใครที่มีก็ลองไปใช้กันดูได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปรีวิวยามาโตะเกนริวไซเวอร์ชั่นตะวัน ตะวันอะไรแล้วนะผมลืมแล้วนะครับอ่า ก็ดาบใหม่ๆมอดๆนะครับก็รอติดตามในแอนิเมะก็ได้นะเพราะว่าแอนิเมะก็จะทำมานะครับก็รอติดตามดูเขาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ดูจนจบแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับกดไลค์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปของผมนะครับแล้วก็ คนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับก็ช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะเป็นอะไรที่ดีกับผมมากเลยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรกันก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ